3 เดือนแล้วก็อันนี้คือเข้าที่ดี ตอนนั้นเนี่ยที่ทำมาเนี่ยทำไมถึงอยากมาแก้
ปลายจมูกอะค่ะมันสั้นแล้วมันก็เหมือนมันล้างอะค่ะ
ตอนนั้นเนาะน้องแจ๊บคือทำจมูกมานาน 8 ปี แล้วก็มีปัญหาว่าปลายจมูกเนี่ยทู่มากแล้วมันก็จมูกแหงเยอะด้วยนะคะ อันนี้เราก็เลยแก้ไขโดยการเสริมแก้ตะไบแต่งปลายด้วยเนื้อก้นกบ ก็จะมีความแบบหวานละมุนขึ้น
และนี่ก็คือผลลัพธ์หลังทำไปนะคะวันนี้ 3 เดือนแล้วนะคะ ทุกคนเห็นได้เลยว่าปลายจมูกเนี่ยดูยาวขึ้น สันจมูกเนี่ยมีความ slope แล้วก็ดูหวานขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ด้วยเทคนิคที่เราทำไปนะคะ คือเสริมตะไบแล้วก็แต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนั่นเอง
การที่เราใช้เนื้อก้นกบมานะคะ ก็คือเป็นการแต่งปลายเนาะเพื่อให้ได้ปลายที่ดูหวานละมุนก็คือไม่ได้ทำให้ปลายใหญ่ขึ้นบางคนก็จะกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยเอาเนื้อมาใส่แล้วเดี๋ยวจมูกมันจะดูแบบดูใหญ่ๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็คือไม่
3 เดือน feedback จากคนรอบข้างหรือตัวแจ๊บเองรู้สึกยังไงบ้าง
เปลี่ยนเยอะเลยมีแต่คนบอกว่าดูดีขึ้นค่ะสวยขึ้นจมูกแบบจากทรงเดิมก็คือเปลี่ยนนะคะ
และนี่นะคะก็คือผลลัพธ์หลังแก้จมูกกับคุณหมอมิวไปได้ 3 เดือนนะคะของน้องแจ๊บนะเป็นเคสที่แบบบอกเลยว่าเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องแจ๊บแล้วก็ขอบคุณคุณหมอมิวมากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ